สวัสดีครับ ก็วันนี้ เป็นทริป ไปทำบุญนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆพี่ๆแม่ๆพ่อๆไปทำบุญกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ก็ในช่วงเช้าผมกับเพื่อนไออาร์ต ไปซื้อของของไปทำบุญกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแฟบ แล้วก็พวก น้ำนะครับ พวกน้ำพวกธูปเทียนแล้วก็แมสเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่วัดภูเก้านะครับ อยู่ที่นิคมคำสร้อยที่ผมเคยไปแล้วครับ แต่ก็ ยังไปไม่สุดเลยครับ ก็ได้คุยกับแม่ชีไว้ว่า เดี๋ยวผมต้องมาอีกครั้งมามาขึ้นภูเขาครับ แล้วแล้วเราก็มาถึงที่วัดภูเก้านะครับ เนี่ยทางเข้าประมาณนี้ ป้ายทางเข้าวัดก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วแล้วผมก็มาถึงที่วัดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต้องไป อ่าเชิญหลวงพ่อมาก่อน นี่ นี่คือพระพุทธเจ้าห้าองค์ อันนี้ถ้าเข้ามาตรงนี้ก็จะมี ลูกแก้วนะครับ แล้วก็เป็นร่างสังขารของหลวงปู่มีพุทธสีโลนะครับ ขออนุญาตเด้อครับ ขออนุญาตเด้อครับ ของเครื่องใช้ที่ไปธุดงค์ ของหลวงปู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าห้าองค์
ถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ปะทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขิณังปะทักขิณังมโนกัมมังปะนิธิเตปะทักขิณาปะทักขิณานิกัตตวานะละภันตาเทปะทักขิเน
ไปอุทิศ ไปอุทิศบุญกุศลให้ พ่อผมก่อน ที่ต้นไม้ใหญ่นี่แหละ และตอนนี้ผมก็ได้ถวายสังฆทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไปภูเขา
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูภูเขาลึกลับอีกลูกหนึ่งในจังหวัดมุกดาหารนะครับ โดยอดีตแล้วเป็นที่ตั้งของวัดภูเก้า ภูเขานี้เรียกชื่อว่าภูเก้า โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย อย่างเช่นถ้ำแก้ว โดยที่พระอาจารย์จะนำดินมาทำพระเครื่องหรือของดีต่างๆ ข้างบนจะมีศาลาพระพุทธรูป หรือพระพุทธรูปแกะสลักตามหน้าผาหิน และก็เป็นกุฏิพระหรือที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู
ตอนนี้เราก็จะขึ้นภูเขานะ ทางก็จะประมาณนี้ ทางชันมาก ดูดิ เขียวมากเลยครับ เฮ้ย เท่จังวะ โอ้เล่นเล่นเอาหอบแล้ว อ่ามาดูวิวธรรมชาตินะครับ นี่ก็จะขึ้นไป กราบสักการะถ้ำนะครับ หน้านี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ ต้นไม้ก็จะเขียว ชอุ่มเลย ไปครับเดินต่อไป เดินปวดขาเลยนะนี่ แล้วเราก็ก็มาถึงที่จุดแรกนะครับ แล้วเราก็ถึงนะครับ บรรยากาศประมาณนี้ โอ้ ดูข้างบนหลังคา น่าจะ เป็นกิ่งไม้ หล่นลงมานะครับ หลวงพี่ครับข้างบนนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ก็ห้องรวมนะแบบวัดภูเก่านะวัดแต่เก่าอยู่เทิงนี่นะ
อ๋อ อ๋ออยู่
วัดเลยไปเฮ็ดอยู่ข้างล่าง
อ๋ออยู่ครับ
วัดแบบแต่เก่านะครูบาอาจารย์เพิ่นมาก็มาวัดนี่นะ
แล้วแม่ชีบอกผมว่ามีเหมือนถ้ำ
อยู่อยู่อยู่เทิงยอดเก่า
อ๋อ อยู่ข้างบน
ข้างบน
นี่เป็นจุดแรกนะครับ เป็นเหมือนศาลาเลยครับ ไหว้พระ เศษหินเศษไม้ตกลงมานะครับ ก็จะเป็น เป็นรูปพระพุทธรูปนะครับ แกะสลักหิน เดี๋ยวเราพาทัวร์ อันนี้น่าจะเป็นกุฏิ ก็เดินลัดๆเลาะๆนี่ไปได้นะ แต่ไม่รู้ว่าที่ไหน แต่หลวงพี่จะขึ้นพาขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่อีก นี่อะไร ตอนนี้เราก็ จะขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชั้นแรก มีเจ้าถิ่นไปด้วย ให้
เจ้าถิ่นนี่แบบฟิตมาก แสดงว่าแบบชำนาญทางเลย
อืม โอ้มันปอบางครับ <laughs> โอ้เอาเรื่องอยู่นะ เดินมาตามลัดเลาะนะครับ นี่นาสิเป็นห้างตัว พระ
พระภู
ภู เกล้า
พระภูเก้า
ภูเก้าอย่างนี้เลยสมัยก่อนนะ สมัยก่อนเก้าอย่างนั้นเลยครับ เหรอ
อ้าวแล้วขึ้นเลย
ขึ้นไปเลย
บอกแล้วขึ้นได้นะ
ขึ้นได้ดิ
นี่
นี่ไง
ไม่ใช่
เราขึ้นมาเป็นชั้นอย่างเงี้ย
ม้านี่นะขึ้นได้
เออมึงได้ยิน โอ้เดินเข้ามาก็ จะเป็นเหมือนซอกถ้ำนะครับ ซอกหน้าผา พระเครื่องต่างๆ มีพระพุทธรูป อันนี้เป็นกุฏิป่ะครับ อืม เป็นกุฏิหน้าผานะ โอ้เปิดออกมาก็จะวิวประมาณนี้ครับสวยมากเลย เรากราบพระก่อนครับ อยู่ข้างบนนี่ก็ มีพุทธรูปต่างๆเยอะเลยนะครับ เราก็เดินมานี่ อันนี้ก็จะเป็นกุฏิโอ้แต่วิวสวยมากเลยนะ เนี่ยประมาณนี้ครับ เดินลัดเลาะมา
ได้มาขึ้นเขาก็เลยลองถาม พระอาจารย์ดู ตรงนี้เห็นอยู่ครับ
อ๋อเนี่ยเส้นเรามา
อืม วิวสวยมาก
มีวัดหลายวัดอยู่อยู่นี่
มึงเป็นเน็ตแล้วมั้ง
มันซึ่งเราจะไปไปเชื่อม
อ๋อเอ้าไม่ใช่ทางนี้ป่ะครับ
<coughs> คันปีนเข้าได้กันถ้าไปมันปีนยากต้องปีนหน้าผาขึ้นไป
อ๋อ
ทางนั้นนี่ก็ได้
ครับผม
อันตราย เราไม่เคยปีน
ตอนแรกก็ว่าจะมานอนอยู่หนึ่งคืน เปลี่ยนทริปแล้วไงเรามีภารกิจที่เราจะไปขายของ เดิน เดินย้อนกลับมาใหม่นะครับอันนี้คือโอ้ดูดิหน้าผามากเลย ไม้ก็เป็นผุพังแล้วนะครับประมาณนี้ อ๋อสั้นสั้น สั้น
ชันมาก
สูงแฮง อู้สั้นสั้นอันนี้ก็สั้นเหมือนกัน ดอกแดกดอกแดกแล้ว อู้น่ากลัวอย่างเงี้ยมันชันเกินไปนะ มันต้อง <coughs> มีแรงหน่อยนะครับ ถ้าคนกลัวความสูงหรือว่า น้ำหนักตัวเยอะ ปีนแบบนี้ไม่ได้นะ หัวขมำเลยนะอ่ะอ่ะ อะไรนะ งูงูงู งูด้วยนะ อันนี้เป็น เป็นเป็นขีดสูตรนะครับ เป็นขีดสูตร ตอดได้อยู่ตอดนิดนึง นะครับ เราก็จะเดิน ลัดเลาะไปทางนู้น และตอนนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเดินลัดเลาะตาม หน้าผาไปภูเขานะ ก็จะเป็นทางเดินประมาณนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว บักข้างหลังเรียบร้อยแล้ว ดูก็เดี๋ยวแก๊งว่ะเฮ้ยเดี๋ยวแก๊งเยอะว่ะ ดูดิ ประมาณนี้ครับเป็นซอก ซอกหน้าผาอีกแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นที่หลบฝนได้อย่างดีเลยนะ แสง แสงกำลังดีเลยครับแสงอย่างนี้ แสงสี่ห้าโมง สาดส่องลงมา เดินไปเรื่อยๆครับ เราจะขึ้นยอดภูเขาแล้วนะครับ นี่ ทางนี้ก็เป็นกุฏิพระนะครับ พระอาจารย์ใจดีมากเลย เปิดทางให้เรา พาเรา มาดูนะครับ ก็ อ๋อแบบนี้เลยบ่ครับ นี่ เป็นกุฏินะครับ เข้ามาก็ประมาณนี้ ตรงที่ปฏิบัติธรรม ถ้ำอัมพวัน ดูชันไม่ชันครับชันมากเลยนะ อันนี้เราก็ เดินขึ้นไปภูเขานะครับ ทางมันก็จะชันๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูเหมือนว่า ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ขึ้นมานี่ธรรมชาติคือแบบสร้างสรรค์ให้ สวยงามมากเลยนะ ก็ขออภัย ในเสียงหอบนะ มันเมื่อยอีหลี นี่น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ โอเคห้องน้ำจริงด้วย ข้างบนนี้เป็นวัดเก่าแก่ ที่ตั้งอยู่บนภูเขานะครับ แล้วก็ย้ายลงไป อยู่ข้างล่าง ก็ถ้าใครผ่านเส้น หนองสูงใต้หรือนิคมนะครับ ก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์สีเขียว เป็นปางยืนอยู่นะครับ ที่ผมไปนอนนั่นแหละครับ ไปเรื่อยๆครับ เป็นแท่งน้ำนะครับ โดยที่เอาสังกะสี มาปักไว้ตรงรูนะครับเพื่อที่จะให้ ฝนตกใส่ต้นไม้แล้วก็หยดลงมานะครับ ดักน้ำฝนไว้ใช้ ตอนนี้อาร์ตเราก็ตามหลังนะครับ นี่คือผมพาเพื่อนมาโหดมากนะ ปกติจะไปที่ รถจอดได้แล้วก็ไปกราบพระแล้วก็ ถ่ายรูปรีแลกซ์แถวๆข้างล่างอันนี้คือจัดเต็มเลย โอ้ โห นี่ก็เป็นหน้าผานะครับ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวผมโดดเอาก็ได้ครับ พระอาจารย์ครับอันนี้คืออะไรครับนี่ฐานพระแบบ
เนี่ยคนที่เรียกจีดีพวกนี้นะมองบางศิลาฤกษ์
อ๋อ จะเฮ็ดเจดีย์ หลังว่างศิลาฤกษ์อันนี้แหละครับ
เพิ่นเอาไม้ใส่น้ำนี่นะ
มันเป็นแท้งน้ำนะครับ เฮ้ย หมาเยอะหมาภูเขา อันนี้เป็นฐานพระใหญ่แบบ
อะไรจอม
ก็คือสร้างไม่เสร็จ นี่นะครับเป็นฐานพระใหญ่ที่สร้าง ไม่ได้ แล้วก็เป็นซากปรักหักพัง นี่เป็นงูใหญ่เลยนะครับไม่ใช่พญานาคเลยนะครับ
งูเนี่ย
อานี่ดิ โอ้เห็นวิวทั้งหมดเลยครับอยู่นี่ เห็นกังหันลมด้วยนะครับของ หนองสูงหรือนิคม มันเขตยังครับนี่
มันไหว้ต่อพอดีอะหน้าวัดนี่มันเป็นเขตพอดีนะเขตหนองสูงกับนิคมอะนะมันหน้าวัดเลย
มันเป็น อ๋อครับ อันนี้เป็น แท่นพระพุทธรูป
ครับ เฮ็ดแบบพญานาคแบบเจ็ดเศียรนี่นะ
อืม
แบบมันเฮ็ดบ่แล้ว
เหลือแต่
เฮ็ดทำทำอยู่ข้างล่าง มันเป็น ทำบ่เลิกแล้ว
อ๋อนี่บ่ครับ
อืม
นี่แม่ชีเพิ่นบอกให้ผมมาอยู่
ว่าทุกสิบสิบห้าค่ำเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่า
มันสิมีแสงกันบ่ครับ
อ่ามันเพิ่นมาขัดนะคือห้อยขัดนี่
คือห้อยหยังนะครับ
ห้อยแบบเพิ่นขัดนี่นะ
อ๋อเหมือน
มันคือแต่เก่ามันสิเหลื่อมกว่านี้
คือ คืองูคดโตแม่นบ่ครับ
บ่นี่ห้อยแบบกัดเซาะแบบนี้นะ มันสิมันสิเหลื่อมมานะคือ
อ๋อ อ๋อครับผม
เขาก็มา มาเอาดินนี่ไปเฮ็ดมวลสารนี่นะเฮ็ดเฮ็ดพระเฮ็ดอะไรนะเฮ็ดของดีนะ เขามากลนเอา
อืม เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น สวยมากเลยครับมันก็เป็นถ้ำนะครับข้างบนก็จะเป็นฐาน พญานาคที่ รอใส่พระพุทธรูปนะครับ ข้างบนนี้คือสวยมากเลยนะไปเดี๋ยวเราเดินไปข้างบนอีกทีหนึ่ง
เอาน้ำไหม
ใจดี ใจดีให้ให้น้ำ
อืมใช่พี่
อ๋อหมองท้ายวิวครับ นี่ มาครับ มาดูวิวนะครับ พระอาจารย์เพิ่นรู้ครับวิวตรงไหนสวยโอ้โห เห็นหมดเลยครับอยู่นี่ ไม่ต้องบินโดรนเลยครับ มาครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ อยู่วัดภูเก้าวิวคือสวยมากเลยนะครับ อ่าอยู่มุกดาหารก็มีที่สวยด้วยครับ ขึ้นมาก็มาไหว้พระทำบุญนำ โอ้โห
อันนี้เป็นถ้ำหนึ่งรถลง
สวยมากเลย หายหน่อย
มีลุงด้วย
เร็วๆไหนลุงน่ะ
นั่นน่ะ
เออว่ะ
เนี่ยอันนี้คือยอด ของภูวัดภูเก้าครับ
อันนั้นก็จะเป็นวัดอีกนะ
แล้วก็
วัดดาพระอินทร์เนี่ย
เอ่อ
อันนั้นวัดอะไรครับ
วัดดาพระอินทร์
วัดด่านพระอินทร์
นะ ว่าอันผู้ได้เจดีย์นี่
บัวแม่ครับไอ้แดงๆนี่นะครับ
แดงๆนี่วัด ผู้ปองล่มมันทางมามันเขียนไป
อืม
ผู้ปองล่ม
อันนั้นก็เป็นภูเขาด้วยนะครับเป็นก้อนหินอยู่
เป็นกับพื้นเรียบนะแต่ว่ามันลงมาเนี่ยมันเป็นหน้าผาเป็นเขาอะ
เมื่อ อ๋อ
ข้างบนนี่เป็นพื้นเรียบ แบบปลูกยางปลูกหยังนะ
มันต้องไปหลายๆหม่อง อืมแต่ตอนนี้เอาอยู่นี่ซะก่อน ไป นะครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับ ลงมาจากข้างบนนู้น จบ จบข้างบนแล้วนะครับ ก็ ให้ไปก็ให้ไปดูก็น่าจะทั่วทั่วแล้วนะครับ ผม เดินไปซ้ายไปขวาดู ทุกมุม อันนี้คือผมได้มาตามที่สัญญากับแม่ชีไว้แล้วนะครับ ว่า เดี๋ยวผมต้องมาอีกนะครับ อ่าผมได้พูดแล้ว ผมกลัวแบบมันยังติดอยู่ในใจอ่ะเหมือนเราสัญญาอะไรไว้ไว้กับใครอ่ะเราเราต้องมา นั่นแหละครับ นี่ก็เดี๋ยว เราก็ จะลงไปข้างล่างวัดอีกทีหนึ่งนะครับ ขอเดินลงก่อนนะครับทางเดิมครับ ทางเดิมแต่ชัน ไป เดี๋ยวเราก็จะเดินลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันนะครับ ไปข้างล่างที่ ข้างล่างวัดกันไป และแล้ว เราก็มาถึงข้างล่างแล้วนะครับ เนี่ย เป็นไงครับ เป็นไงครับได้บุญไหมครับ บุญเห็นได้ชัดมากเลยนะหน้าแดงหมดแล้วไป เหมือนฝนจะตกนะครับตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นฐานพญานาค ข้างบนก็จะเป็นฐานพระพุทธรูปนะครับ นี่ วิวเป็นไงครับ เราก็ได้มาที่เดิมแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นหินมาจากอินเดียนะครับ เป็นแล้วก็มาถึงนี่ก็มาแกะสลักเอานะครับ อยู่วัดนี้ขึ้นชื่อเรื่องแกะสลักหินมากเลยนะครับ อันหิน หินมาจาก อินเดีย อันนี้ก็เป็น หินแกะสลักนะครับเป็นรูปพระสังกัจจาย เป็นหินก้อนนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปปาง โอเคนะครับมีองค์เดียวในโลกพระอาจารย์เพิ่นบอกมา เนี่ยครับ กำลัง ทำเลยนะไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังน่าจะยังไม่เสร็จต้องทาสีนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นสิงโตนะครับ สิงโต อันนี้ก็เป็น พระฤาษีนะครับ ประจำ องค์ประจำของแพทย์นะครับ แพทย์หมอพยาบาล นี่เป็นทางเข้านะครับ เป็นทางเข้าของศาลา บรรยากาศดีมากเลยครับ ดูดิ เป็นศาลา เฮ้ย เป็น เป็นห้องนะ เป็นห้อง เป็นกุฏิ ของแม่ชี นี่ ที่ผมมานอนนะครับ ในทริป เที่ยวเก้าวัด ของมุกดาหาร ก็ไปดู อี พี ที่ผมไปเที่ยวได้นะ เหมือนฝนตกลินๆด้วย เห็นลุงด้วยครับ โอ้ โห สวยมากเลย คือ ดวงตาจริงๆของผมนี่คือมันสวยมากๆเลยนะ แต่กล้องนี่คือ ยังให้ภาพไม่เห็นได้ชัดเท่ากับดวงตาเรานะ ไม่รู้ว่าเห็นลุงไหมนะ เนี่ยสวยมากเลย
การที่เราได้ทำบุญกับใครสักคน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันอาจจะเป็นโชคชะตา ที่ผมและเพื่อน ได้มาทำบุญด้วยกัน เรามาเจอกันในวัยทำงาน โดยที่ต่างคนต่างไม่ชอบกัน แต่เป็นเรื่องตลก ตอนนี้สนิทกันมากๆ เราต่างมีเพื่อนสนิทในวัยเรียน แต่กาลเวลาก็ทำให้ความสัมพันธ์เราจางหายลงไป มีพบก็ต้องมีจาก
เนี่ยมีลุง สวยมาก แล้วแล้วเราก็ปลดล็อกเราแล้วนะครับ ก็จะจบไปแล้วนะครับ อี พี นี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูผมนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะ แล้วก็ YouTube นะครับ YouTube ก็มอสน้อยแบกเป้เที่ยว เพจก็เพจเจ้าถิ่นนะครับ มุกดาหาร ผมก็จะ ไปเที่ยวในพื้นที่มุกดาหาร แล้วก็ถ้าเที่ยวหมดผมก็จะไปจังหวัดอื่นด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ คือน้อยคนมากที่จะเห็นภูเขาลูกนั้นนะ อันนี้ก็ผมพามาดูแล้วนะครับ เป็นถ้ำลึกลับ ภูเขาลึกลับ อีกหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งที่นะครับ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ คลิปหน้า วู้